หม่องนี้หม่องคนได้บุญ นี่คนได้บุญ คนฉลาด แฮ่งหลายแฮ่งได้บุญหลาย เห็นบ่ บ่ธรรมดาเลย ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เริ่มแต่หม่องนี้แล้ว หม่องได้บุญ ล้างห้องน้ำหนึ่ง ล้างถ้วยล้างชามหนึ่งนี่หมดเท่านั้นแหละ ได้บุญหลาย ได้บุญหลาย อนุโมทนานำหำน้อย ล้างห้องน้ำ ล้างถ้วยล้างชามนี่แม่นหมดเลย อนุโมทนานำเพิ่น อนุโมทนานำเพิ่น เพิ่นได้บุญหลายเด้
ค่ะ
ล้างถ่าไป เดี๋ยวก็เริ่มมาล้างซอยดอกเนาะ ล้างนำเขาบ่นี่ ฮะ เอาติล่ะ